พุทธธรรมแห่งการตรัสรู้ ในเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปหนึ่งนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่ เจ็ดสิบห้า ในสภาวธรรมที่เกิดขึ้นกับลูกนะเจ้าค่ะ คือตั้งแต่วันนั้นที่ลูกจาริกไปและได้พบกับพระสงฆ์รูปนั้นที่ธุดงค์อยู่ในป่า แล้วก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ครูบาอาจารย์สมัยก่อน หลวงปู่หลวงพ่อพระกรรมฐานหลายรูปได้ประพฤติปฏิบัติยังสถานที่เหล่านั้น จนทำให้ลูกเกิดความคิดเช่นนี้ อย่างนี้ว่าการประพฤติปฏิบัติอยู่ในป่า ปฏิบัติในป่าในเขา การดำเนินแบบพระป่านั้น ก็มีความน่าเลื่อมใส และเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่น่ายกย่อง เป็นหนทางหนึ่งที่จะเข้าสู่ความพ้นทุกข์ได้ แต่ว่าการประพฤติปฏิบัติในแบบที่ลูกปฏิบัติอยู่ มันอาจจะมีความแตกต่างกันจากเส้นทางเส้นนั้น เพราะการปฏิบัติหรือหนทางการปฏิบัติแบบลูก ที่พากันปฏิบัติตามแบบแผน รูปแบบหลักสูตรที่พระพุทธองค์ทรงวางเอาไว้ให้นั้น คือการปฏิบัติอยู่กับวัด อยู่กับชาวบ้าน อยู่ในชุมชน อยู่คลุกคลีกับโลกกับสังคม ก็จะเป็นรูปแบบการปฏิบัติอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ก็เป็นหนทาง ที่สามารถที่จะเข้าถึงความหลุดพ้นได้ เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่ง ที่มองไม่เห็นด้วยสภาวธรรมภายนอก ว่าน่าเลื่อมใส ว่าดีว่าเป็นหนทาง ที่ดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว ก็สามารถเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้เช่นเดียวกัน ลูกจึงมองทั้งสองหนทางนี้ว่า ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติแบบที่ลูก ปฏิบัติกันอยู่คือปฏิบัติอยู่กับวัด ปฏิบัติอยู่กับชาวบ้านอยู่กับชุมชน กับการปฏิบัติที่พระธุดงค์พระป่า ท่านบำเพ็ญปฏิบัติ จะเป็นหนทางใดก็ตาม ก็เข้าถึงความพ้นทุกข์เช่นเดียวกัน เพียงแต่แตกต่างกัน ตรงลักษณะ ภายนอก ตรง ที่ผู้คนจะมองเห็นรูปแบบที่แตกต่างกันไป เท่านั้นเอง ลูกจึงจะขอถึง พระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา อธิบายสภาวธรรมความแตกต่างของการปฏิบัติทั้งสองรูปแบบ ให้ลูกได้ทำความเข้าใจ อย่างละเอียด ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นก็จงทำจิตให้สบาย ทำใจให้สงบตั้งมั่น ทำจิตของตนให้ตื่นรู้ รู้ตื่นตามความเป็นจริง แล้วค่อยๆพิจารณาตาม ธรรมคือความจริงดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย สิ่งที่เป็นความจริงนั้นมันก็มีอยู่ ไม่อาจมีสิ่งใดปรับเปลี่ยนให้มันเป็นของปลอมไปได้ สิ่งที่เป็นเรื่องปลอมๆก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นเรื่องจริงได้ ฉะนั้นความจริงก็คือความจริง มันก็มีของมันอยู่นั่นแหละลูก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่า พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย และการปฏิบัติก็เช่นเดียวกันลูก ปฏิบัติแบบไหน แบบอยู่ในบ้าน แบบอยู่ในวัดบ้าน ปฏิบัติอยู่กับ ชาวบ้าน อยู่ในสังคมโลกกว้าง คลุกคลีกับผู้คน อยู่ในรูปแบบนี้ ถ้าหากว่าจะ เข้าถึงความพ้นทุกข์ เข้าถึงความจริงของธรรม ก็คือเข้าถึง ถ้าเข้าไม่ถึง มันก็คือไม่ถึง มันก็มีทั้งของจริงและของปลอม ซ่อนอยู่ในหนทางเส้นนี้ การประพฤติปฏิบัติในรูปแบบ ของการปฏิบัติอยู่ในป่าในเขา ประพฤติปฏิบัติตาม ธุดงควัตรหรือข้อวัดปฏิบัติของวัดป่าพระป่า ก็มีทั้งผู้ปฏิบัติจนเข้าถึงธรรม และมีทั้งผู้ปฏิบัติ แล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงธรรม ลูกเอ๋ย ก็มีทั้งผู้ที่เข้าถึง ความจริงความถูกต้อง และผู้ที่หลงทางไป หลงไปก็มีลูก ของปลอมก็มีของจริงก็มี ในเส้นทางนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย จึงไม่ได้หมายความว่าการปฏิบัติแบบปฏิบัติอยู่กับบ้าน อยู่กับวัดบ้าน หรือการปฏิบัติอยู่ในป่า การธุดงค์อยู่ในป่าในเขานั้น เส้นทางใดเส้นทางหนึ่งนั้น เป็นเส้นทางที่ถูกต้องที่สุด เพียงแต่หนทางของการปฏิบัตินั้น มันก็มีเพื่อให้ดวงจิตทั้งหลายได้เลือก ให้ตรงกับจริตตรงกับวิสัยแห่งตนเท่านั้น การปฏิบัติอยู่ในป่าในเขา คือการฝึกตั้งแต่การ ตีกรอบตนเองด้วยกฎระเบียบข้อห้ามต่างๆเพื่อดันเข้าไปสู่ความดีภายใน แล้วจึงค่อยเอาความดีภายในที่ก่อเกิดขึ้น กลับออกมา ขัดเกลาเจรไน กระรับกระทบทดสอบจากสิ่งต่างๆทั้งหลายภายนอก ถ้าเกิดชนะได้ ก็ถือว่าพ้นทุกข์ได้การปฏิบัติแบบที่ลูกปฏิบัติกันอยู่ คือการปฏิบัติอยู่กับวัดบ้าน อยู่กับชาวบ้านอยู่กับผู้คน คือการเริ่มปฏิบัติ แต่เป็นการปฏิบัติไปทดสอบไป ขัดเกลาไปเจรไนไปเรียนรู้ไปพร้อมกัน แล้วก็ค่อยๆก้าวถึง ความดีทีละขั้นทีละขั้นไป ในที่สุดถ้าหากว่าลูกสามารถ ที่จะชนะต่ออำนาจแห่งกิเลสตัณหา สิ่งทดสอบสมมุติทั้งหลายได้ ลูกก็คือผู้พ้นทุกข์ได้ เช่นเดียวกัน ฉะนั้นหนทางที่มี หลายหนทางให้เลือกให้ปฏิบัตินั้น ก็เพื่อที่จะหา วิธีที่จะทำให้จิตของตนเข้าถึงความดี และเอาความดีเอาสิ่งที่ ก่อเกิดขึ้นในตนแล้วกลับมา รับกระทบทดสอบ กลับมาต่อสู้ กับสิ่งทดสอบต่างๆเพื่อชัยชนะเท่านั้นแหละลูก ฉะนั้นบางคนก็เลือก เลือกที่จะ ทำความดีไปสู้รบไป บางคนก็จะเลือก เลือกที่จะ เข้าสู่การปฏิบัติด้วยการตัดทุกอย่าง และฝึกให้แข็งแกร่งจึงกลับมาต่อสู้ ขึ้นอยู่กับเส้นทางของแต่ละคน ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย ทุกเส้นทางถ้าหากว่ายังคงดำเนินอยู่ ในเส้นทางแห่งความดีเพื่อลดละกิเลส เพื่อให้เข้าถึงนิพพานนั้น ไม่ว่าจะดำเนินอยู่ในเส้นทางใด ก็ย่อมสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ลูก พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกก็ลองพิจารณาธรรมทั้งห้าประการดังต่อไปนี้ แล้วลูกก็จะเข้าใจ มากเพิ่มขึ้น ธรรมในประการที่หนึ่งนั้น หนทางแห่งความพ้นทุกข์ คือการประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบ ของศีลธรรมสมาธิและปัญญา ไม่ว่าลูกจะอยู่ในป่า อยู่ในวัดบ้าน หรืออยู่ในบ้านก็ตามลูก หากลูกเป็นผู้มีศีลเป็นประจำ เป็นผู้พิจารณาธรรมอยู่สม่ำเสมอ เป็นผู้ทำสมาธิ อยู่ตลอด เป็นผู้เจริญปัญญา จนรู้แจ้งเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงอยู่เสมอ ชีวิตที่ลูกดำเนินอยู่นั้น ดำเนินอยู่ในเส้นทางแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา สถานที่ที่อยู่ภายนอกนั้น ไม่ได้มีอะไรเป็นปัญหาเลยลูก การประพฤติปฏิบัติของลูกย่อมจะเกิดผล หากว่าลูกนั้นดำเนินชีวิตอยู่ในเส้นทาง แห่งศีลธรรมสมาธิปัญญาแล้ว ย่อมถือว่าใช้ได้ ย่อมอยู่ในหนทางที่จะดำเนินไปสู่ ความพ้นทุกข์ได้เป็นแน่แท้ ฉะนั้น บุคคลบางกลุ่ม อาจเหมาะกับหนทางที่บำเพ็ญอยู่ในป่าในเขา และเข้าถึงความสงบมากกว่า ได้ปัญญามากกว่า สะดวกอย่างนั้นก็ปฏิบัติไป แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญาเช่นเดียวกัน บางคนบางกลุ่มสะดวกที่จะปฏิบัติ อยู่กับวัดบ้านอยู่กับชาวบ้านญาติโยม ด้วยการทำสาธารณประโยชน์ไปด้วยปฏิบัติไปด้วย สะดวกที่จะปฏิบัติอย่างนั้น ก็ขอให้อยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิและปัญญา ประพฤติปฏิบัติไปประพฤติปฏิบัติไป ก็ย่อมจะเกิดผล ย่อมจะได้ผลลูก บางคนสะดวกที่จะปฏิบัติอยู่กับบ้านกับเรือน ใช้บ้านเป็นวัด แต่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา ปฏิบัติไปจนถึงจุดที่ ปัญญานั้นจะพาให้ตนนั้นดำเนินในสิ่งที่ถูกต้อง จนอยู่เหนือกิเลสตัณหา ก็ใช้ได้ลูก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย สถานที่ภายนอกนั้นจึงไม่สำคัญอะไรและไม่ใช่สิ่งตัดสินว่าดีไม่ดีถูกหรือผิด แต่สิ่งที่ตัดสินให้ลูกว่าลูกนั้น จะทำดีได้ไม่ได้ทำถูกทำผิดก็คือ กรอบของศีลธรรมสมาธิปัญญาต่างหากเล่าลูก ถ้าลูกอยู่ในที่ใดก็ตามถ้าไม่มี ศีลธรรมสมาธิปัญญาก็ย่อมผิด ลูกอยู่ในที่ใดก็ตามถ้าปฏิบัติตาม หนทางแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญาแล้วก็ย่อมถูก และจงตั้งใจประพฤติปฏิบัติไป ให้ตนนั้น เข้าใจทุกอย่างอย่างแจ่มแจ้ง ลูกก็จะสามารถ ประพฤติปฏิบัติจนถึงความพ้นทุกข์ได้ลูก ต่อไปทำในประการที่สอง หากการประพฤติปฏิบัติของลูกนั้น ลูกได้เพียรพยายามฝึกฝนจนลูก สามารถที่จะฝึกแยกจิตแยกกาย แยกให้รู้ให้เห็นทุกสรรพสิ่งตามความเป็นจริง ไม่ว่าลูกจะอยู่ในที่ไหน ก็ไม่สำคัญอะไรหรอกลูก ขอเพียงแค่ลูกรู้จิต รู้กายรู้สิ่งที่ดำเนินแห่งกาย รู้สภาวธรรมแห่งจิตอย่างแจ่มแจ้ง และลูกสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบ ของความรู้แจ้งเห็นทุกสรรพสิ่งตามความเป็นจริงอย่างผู้รู้ตื่น ก็ถือว่าใช้ได้ อยู่ที่ไหน ก็มีปัญญาแห่งความรู้ตื่น รู้เท่ารู้ทันรู้ตามทุกสรรพสิ่ง ตามความเป็นจริงรู้จิตรู้กาย ถือว่าใช้ได้ละลูกเอ๋ย ต่อไปประการที่สาม หากลูกนั้นได้ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติ อยู่ในกรอบของการฝึกรับกระทบจาก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆฝึกฝนตนให้ตนนั้น อยู่เหนืออำนาจ ของการครอบงำจากกิเลสตัณหา ให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆฝึกลดละกิเลสตัณหา ฝึกเอาตนให้อยู่เหนือกิเลสตัณหา ฝึกรู้ในสิ่งที่กระทบทดสอบต่างๆฝึกจิตให้รู้เท่ารู้ทัน รู้ตามสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าใช้ได้ลูกเอ๋ย ฉะนั้นก็จงตั้งใจปฏิบัติไป ในเส้นทางที่ตนสะดวก ทำแล้วเกิดผล นั่นแหละคือหนทางที่ถูกต้อง ถ้าเราทำในสิ่งที่ทำแล้วไม่เกิดผล ทำแล้วไม่ตรงกับจริตวิสัยแห่งตน ทำแล้วมีแต่ความทุกข์นั่นแหละลูก คือสิ่งที่ผิด ฉะนั้นเมื่อลูกเห็นธรรมอยู่ เจริญในธรรม เจริญสติเจริญปัญญาอยู่ การประพฤติปฏิบัติของลูก พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยู่ย่อมถือว่าใช้ได้ลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สี่ หากการประพฤติปฏิบัติของลูก ฝึกที่จะอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ฝึกที่จะยอมรับความเป็นจริงของทุกสิ่ง ฝึกที่จะอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างนั้น โดยไม่ตกเป็นทาสของอะไรอีกต่อไปเพราะอยู่อย่าง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ว่าลูกนั้น จะอยู่กับอะไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถ ทำให้ลูกขุ่นมัวมัวหมองเศร้าหมองได้ และเคลิ้มตามสิ่งเหล่านั้นได้เพราะลูก เป็นผู้อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งแล้ว ย่อมถือว่าใช้ได้ลูก สถานที่อยู่ในโลกใบนี้ สิ่งสมมุติในคำสมมุติว่าอยู่ในป่าหรืออยู่ในบ้าน จึงเป็นเพียงแค่สิ่งสมมุติเท่านั้น ไม่มีอะไรมีผลต่อจิตใจของลูก ย่อมถือว่าดี ถือว่าประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่สำคัญ ต่อไปทำในประการที่ห้า ขอเพียงแค่หนทางแห่งการประพฤติปฏิบัติของลูกนั้น ดำเนินไปเพื่อดับเหตุแห่งการเกิดของลูก และลูกสามารถที่จะดับเหตุแห่งการเกิดได้ จนถึงซึ่งการเป็นองค์พระอรหันต์ ก็ย่อมใช้ได้ย่อมดีและตรงต่อจุดมุ่งหมาย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย จุดมุ่งหมายที่สำคัญของการปฏิบัตินั้น คือเข้าถึงความพ้นทุกข์ เส้นทางที่สำคัญคือ ศีลธรรมสมาธิปัญญา ไม่ใช่ในป่าหรือในบ้าน ทุกอย่างเพียงแค่ดำเนินไปหาที่ที่เหมาะกับตน ในการฝึกฝนและตนสามารถเข้าถึง ทำเข้าถึงการปฏิบัติได้มากถือว่าใช้ได้ เพราะทุกหนทางก็มีความดีงามในตัวของมัน อย่างการประพฤติปฏิบัติในป่า ข้อวัดปฏิบัติของพระป่าทั้งหลาย ก็เป็นรูปแบบ ที่ชัดเจนเป็นหนทาง ที่กลุ่มคน ทั้งหลายได้เลือกที่จะปฏิบัติแบบนั้น เพราะเป็นลู่ทางหนทาง ที่มีรูปแบบ ในการที่จะยึดถือเป็นกรอบของความดีในการปฏิบัติไป และดูแล้วก็เป็นสิ่งสวยงาม เป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใส สำหรับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติได้ตามหนทางเส้นนั้นอย่างแท้จริง โดยเห็นได้โดยทั่วไป บุคคลทั่วไปก็มองเห็นได้ แต่การประพฤติปฏิบัติแบบที่ลูกนั้นปฏิบัติอยู่ คือปฏิบัติอยู่กับวัดบ้าน คลุกคลีกับญาติโยมชาวบ้าน เพื่อนำพาเขาปฏิบัติตามด้วย มีหลักสูตรให้ปฏิบัติ อาจจะเข้าไปในเมือง เข้าไปในที่ที่ชุมชน เพื่อที่จะได้จุดช่วยดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ก็เป็นหนทางปฏิบัติอีกหนทางหนึ่ง ที่จะฉุดช่วยผู้คนได้มาก เพราะคนที่อยู่ในเมืองนั้นมีอยู่มาก คนที่จะสามารถ ประพฤติปฏิบัติได้ตามรูปแบบที่ลูกพาปฏิบัตินั้นมีอยู่มาก การที่จะเข้าไปอยู่ในป่านั้น ก็มีอยู่แต่ก็เป็นส่วนน้อย การประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของการ ที่จะต้องฝึกฝนตน ด้วยการ ประพฤติปฏิบัติในข้อวัดปฏิบัติที่เคร่ง ที่จะต้องมีข้อวัดปฏิบัติต่างๆเป็นกฎบังคับ ก็มีคนในกลุ่มน้อย ที่จะเข้าไปและเข้าถึง แต่การปฏิบัติ แบบที่ลูกพาปฏิบัตินั้น จะทำให้ผู้คนนั้น เข้าถึงการปฏิบัติได้มากมาย หากทุกคนเข้าใจในหลักการปฏิบัติ ฉะนั้นหนทางที่ลูกปฏิบัติอยู่ จึงจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยผู้คนได้มาก จึงเป็นหนทางที่องค์พระพุทธเจ้าเลือก เพื่อที่จะให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้อาศัยทางเส้นนี้เพื่อความพ้นทุกข์ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ในหนทางแห่งการปฏิบัติ ในรูปแบบของการปฏิบัติตามวัดป่านั้นก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็มีอยู่แล้ว ก็ดำเนินไป ใครชอบปฏิบัติแบบไหนก็ปฏิบัติแบบนั้นไป แต่รูปแบบของการปฏิบัติกับวัดบ้าน การปฏิบัติโดยใช้หลักสูตร การปฏิบัติอยู่กับผู้คนและพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงนั้น บัดนี้นั้น ยังไม่มีปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน รูปแบบการปฏิบัติแบบนี้ ยังไม่มีแนวทางที่สิ้นสุด คือถึงซึ่งความพ้นทุกข์ให้ทุกคนได้มองเห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นไปได้ จึงเป็นหน้าที่ของลูก ที่ลูกจะต้องทำให้เส้นทางเส้นนี้ปรากฏขึ้นและชัดเจน เพื่อเป็นหนทางให้กับดวงจิตทั้งหลาย ได้ปฏิบัติตามกันไปเพราะต่อจากนี้ไป โลกจะเจริญมาก วิถีการใช้ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายในยุคนี้นั้น จะใช้ชีวิตอยู่กับความเจริญของโลกด้วยเทคโนโลยีต่างๆซึ่งถ้าหนทางแห่งการปฏิบัติ ไม่พัฒนาตามโลกตามยุคตามสมัย ก็จะไม่สามารถฉุดช่วย ดวงจิตในยุคนี้ได้เลย จะมีก็เป็นเพียงกลุ่มดวงจิตน้อยๆแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละลูก ฉะนั้นรูปแบบการปฏิบัติ ที่จะต้องพัฒนาตามโลกตามยุคตามสมัย จึงต้องก่อเกิดขึ้น ต้องอาศัยความเจริญเหล่านี้ในการ ฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายตามรูปแบบนี้และสามารถพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง นั่นคือภารกิจของลูก คือสิ่งที่ลูกต้องทำและต้องสร้างขึ้นมา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกก็จงทำหน้าที่ของตนต่อไปนะ แล้ววันหนึ่งหนทางที่ลูกสร้างที่ทำนี้ จะทำให้จิตทั้งหลายมีหนทางมีที่พึ่งที่อาศัย มีแนวทางการปฏิบัติและจะสามารถฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย ในยุคนี้ได้ลูก ผู้คนและโลกจะมีความเจริญมากเพียงใดก็ตาม แต่เขาทั้งหลายเหล่านั้นจะสามารถเข้าถึงธรรมได้ โดยไม่มีอะไรขัดขวางหนทาง แห่งพระนิพพานของเขาเหล่านั้นได้เลย นั่นจึงเป็นการวางแบบแผนการเผยแผ่ธรรมกึ่งพุทธกาลและการฉุดช่วยดวงจิต ในยุคแห่งเทคโนโลยียุคแห่งความเจริญเช่นนี้ลูก ลูกพอจะเข้าใจ บ้างแล้วหรือยังเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ถึงความละเอียดของเส้นทางที่แตกต่าง แต่มีจุดมุ่งหมายคือที่เดียวกัน ลูกพอจะเข้าใจแล้วว่าทุกเส้นทางมีเหตุผล มีความดีงามอยู่ในตัวของมันเอง แต่เราควรที่จะประพฤติปฏิบัติ อยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา และฝึกฝนประพฤติปฏิบัติตน ให้สามารถเป็นผู้รู้ตื่น รู้ตามความเป็นจริง แยกจิตแยกกาย แยกทุกสิ่ง ให้เห็นตามความเป็นจริง ตามสภาวธรรมเหล่านั้น ฝึกที่จะรับกระทบ และฝึกที่จะขัดเกลาตน ให้อยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลสตัณหา ฝึก ที่จะอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ตกเป็นทาสของสิ่งใดต่อไป เพื่อมุ่งสู่หนทางแห่งการดับการเกิดให้กับตน ลูกพอจะเข้าใจว่าแนวทางการปฏิบัติแบบพระป่านั้น ควรที่จะรักษาเอาไว้เชิดชูไว้ เพราะเป็นเส้นทางที่ดีงาม แต่หนทางที่ลูกประพฤติปฏิบัติ ก็จะเป็นหนทางหนึ่งที่จะฉุดช่วยผู้คนได้มากมาย ในยุคแห่งความเจริญเช่นนี้ ลูกพอจะเข้าใจเหตุที่พระองค์ทรงให้ลูกเดินทางอยู่ในเส้นทางเส้นนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะตั้งใจน้อมประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตน สร้างหนทางเส้นนี้ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ